กับผมแค่นั้นเองเอาว่าสนิทกันแล้วกันนะ แอร์เย็นฉ่ำครับแอร์เย็นฉ่ำไม่ร้อนนะครับผมไม่ได้ขังไว้ในรถ
ไหลไปเลยพี่หนึ่งข้างหน้าว่างแล้วครับ
ผมไม่ได้ขังไว้ในรถโดยที่ไม่เปิดแอร์เนาะ เอาหมาไว้ในรถผมยังต้องตั้งกล้องไว้เลยนึกเอาแล้วกัน เพื่อนรักเพื่อนสนิทนะเพื่อนสนิทดีกว่าโอ้เดี๋ยวร้องนอก มาเช้าลืมยา เช้าลืมถุงยาไว้ที่รีสอร์ทมานั่งบนรถครับเป็นนายมานั่งบนรถติดเครื่องแล้วก็ขยับรถออกมาเกะกะ โดนครับโดน มองด้วยสายตา ได้เห็นสิครับจบโครงการได้เห็นแน่นอนยังไงก็ต้องได้เห็นนะครับตราบใดที่ FC เขายังเยอะอยู่ไงผมก็ต้องไล่ FC กันออก เฝ้าเยอะมากครับ เยอะกว่าคนดูพี่ต้นป่ะ ไปขิงพี่ต้นให้หน่อยนะครับ FC พี่ต้นเนี่ยหนีมาเป็น FC เปลี่ยนนายหมดแล้วขิงให้หน่อยไปขิงให้หน่อย ผมดูไหม เซต <laughs> ตัวประกันเสร็จครับคนดู555นะครับคนดูเปลี่ยนนาย889อ้าวตัวมาขิงพี่ต้นได้เลยขิงได้ขิงได้ ต้นเขาก็เป็นห่วงนะครับถามตลอด ผมถึงบอกว่ามาถามเนี่ยบางทีบอกไปไม่ครบมาถามผมนะ เพราะต้นเขาไม่ได้อยู่ตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอ ตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอ ตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอ ต้อง ต้นเขาไม่ได้อยู่ตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอต้อง ต้นเขาไม่ได้อยู่ตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอตลอดผมก็พาเขาไปหาหมอต้อง ยอดอาการน้อยใจ ไม่น้อยใจจะไปน้อยใจทำไม เขารักกันใจทำไมเขารักกัน ไม่น้อยใจจะไปน้อยใจทำไมเขารักกัน ไม่น้อยใจจะไปน้อยใจทำไมเขารักกัน FC บางประกงบางประกง สนิทเลยใกล้ๆบ้านเลยนะครับ ค้างไหมตอนนี้ค้างไหมค้างไม่ใช่ของผมแล้วเพราะว่า เป็นนายนอนนิ่งนะเป็นนายไม่ได้ไม่ ค้างว่ะดูแป๊บนึง ขยับอยู่ดูมือผมดูมือผม มีมือผมไหม ไม่เห็นมือขยับอยู่ขยับ
รอ ดีนะ
ขยับอยู่ขยับอยู่ขยับแล้ว
เรียนเรื่องถูกต้อง
ค้างว่ะ อ๋อรถมันวิ่งครับมันวิ่งโอ้ค้างค้างค้างนานมาก ค้างใช่ไหมเออใช่ว่ะ หายแล้วหายแล้วโอเคมันเป็นช่วงหนึ่งช่วงสัญญาณไม่ดีครับช่วงสัญญาณไม่ดี สัญญาณเน็ตอาจหายไปสัญญาณใจคงที่นะครับ FC บางสมัครบางสมัครนี่ใกล้บางพีน้อยเลยบางสมัครนะครับใกล้บางพีน้อยของทิศเลย สวัสดีครับ FC บางสมัครนะไม่แน่นะผมอาจจะขออนุญาตพาเขาไปเที่ยวบ้านผมไปได้ผมว่า ซีของหมาบอกคุณต้นด้วยอย่าล้อเล่นกับพลัง FC ของหมานะ ผมขยาดผมกลัวมาแล้วนะครับน้ำตาแตกเลยนะคุณต้นนะ ถ้าเจอพลัง FC หมานี่คุณต้นน้ำตาแตกนะ เชื่อผมอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นกับ FC หมาอย่า ผมยังกลัวเลยครับ FC หมา อย่าบอกคุณต้นเราเตือนท่านด้วยความหวังดีอย่าล้อเล่นกับพลังหมา อยากเอาเงินสัก1,000โอ้ยแรงแต่อยู่แถวไหนเดี๋ยวพาจุงไปหา แหมใส่สัก1,000ไหนร่วมบุญได้อย่างน้อย1,000ก็ซื้อปูนได้ตั้งหลายลูกนะ ไม่มีเสียงได้ยินเสียงผมไหมครับได้ยินเสียงผมไหมได้ยินเสียงผมไหม FC หอมศิลป์อ้าวหอมศิลป์หอมศิลป์ได้เจอแน่ว่างๆผมจะเอาไปโชว์ตัว FC บางสมัครหอมศิลป์เดี๋ยวจะไปโชว์ตัว ได้ยินนะครับไปโชว์ตัวแถวพี่น้อยหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเจ้านายนะครับผมขอไปกับผมสักวันนึงนะครับ ก็ขออนุญาตพ่อเขาก่อนนะพาลูกเขาไปนะเล่นระบบเปลี่ยนนายนะระบบเปลี่ยนนายได้ยินชัดเจนขอบคุณครับ เปลี่ยนนายเปลี่ยนนายไม่ธรรมดานะครับนะเขาคือดาราสุดเมื่อเช้า เมื่อกี้ค้างโอเคครับมันเป็นสัญญาไม่ดี นะครับ คือเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์เยอะแยะไงเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์เยอะแยะเขาก็ร่วมบุญกับพ่อไม่เป็นไรเหมือนกัน ที่บอกน้องที่เสียงดังคืออะไรไม่เข้าใจ FC ขอนแก่นครับสวัสดีครับ FC ขอนแก่นมารายงานตัวครับวันนี้นอน 1,000 กว่า คุณไม่บอกคุณต้นแน่จริง เปิดไลฟ์กล้องคู่เลยนอนคู่กันดูใครจะดู นะคุณต้นนอนหลับกับเป็นนายนอนหลับดูดิใครจะมานั่งเฝ้า ท้าไปเลยนะครับ ไม่ใส่อะไรครับเผื่อแม่เขาจะใส่ตังค์ให้พอดีแม่เขามาจาก
รางมีน้อย10รางมีน้อย10ตอน2เลยค่ะ
ว2 ว2ผ่านสัญญาณไฟแดงเวลานี้
รับทราบ
ใส่เงินใช่ใส่เงินแม่เขามาจาก อะไร อะไร มุกดาหารใช่ไหม <laughs> AI ก็ทำอะไรพลังหมาไม่ได้นะครับบอกเขาว่าเปลี่ยนนายมีถึง3ช่องต้นประการมีกี่ช่องครับเปลี่ยนนายนี่มีช่องพ่อเขาช่องผมอีก3ช่อง4ช่องนะครับผมเปิดไว้5ช่อง ผมเปิดไว้5ช่องพร้อมระบบการถ่ายทอดสดนี่ พร้อมตลอดนะครับคุณต้น คุณไม่สามารถ AI มาทำลาย ได้ AI มันจะทำร้ายคุณอย่างเดียวคุณต้น บอกเขาเลยว่า AI จัดการเขาแน่นอน ไม่เป็นไรปล่อยเขาเขานินทาประจำอยู่แล้ว <laughs> ปล่อยเขาปล่อยเขาเขาขิงไปเขาขิงเขาขิงเขาทำอะไรกับระบบเปลี่ยนนายไม่ได้ <laughs> เขายังไม่โดนไงเขายังไม่โดนเขาแค่โดนผมโดนมาผมเลยต้องไปดึงออกจากเขานะครับเวลาเขาทำอะไรแล้วแต่นะครับถ้าปุ๊บลูกพี่มองหน้าผมเนี่ยระบบปุ๊บระบบจะโดนตัดครับ ไม่ชอบ ก็นินทาปล่อยแค่ปล่อยแค่ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยปล่อยเขาปล่อยเขาเราเป็นคนที่ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไม่หยุดนะพี่เหมียวไม่หยุดไงพี่เหมียวไม่พอพี่เหมียวไป10 นาทีเห็นส่งมา2ข้อความแล้วไป10 นาทีผมจะไม่อ่านแล้วนะส่งอะไรมาผมจะไม่อ่านแล้วนะ10 นาทีพี่เหมียว <laughs> ไม่รับแล้วเชิญไม่ได้ครับเชิญไม่ได้ เปลี่ยนนายเปลี่ยนนายแต่เห็นหน้าพี่ต้นเปลี่ยนนายจะเปลี่ยนจะย้ายกล้องหนีทันทีเลยเขาจะหลบทันทีเลยเขาบอกว่า เขาไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยคุณต้นไม่ชอบพี่ต้น เปลี่ยนนายไม่ชอบพี่ต้นนะครับเปลี่ยนนายบอก ไม่ได้ไม่ได้ คนนี้เสียงดังไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเดี๋ยวผมต้องลงไปไลฟ์นะครับลงไปไลฟ์ข้างล่างให้ เรามองด้วยนะตั้งกล้องไว้นี่ผมตั้งกล้องให้แม่ๆนะให้แม่ๆนะให้แม่ดูแลฝากดูแล นะคอยมองแม่ๆหน่อย ไปจัดการหน่อยไปจัดการหน่อยจากนั้นนะเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยบอกว่า อย่าเล่นกับระบบนะอย่าเล่นกับระบบระบบเปลี่ยนนายนี่ทำระบบล่มมาแล้วนะทำสัญญาณขาดมาแล้วนะถ้าไม่เชื่อลองเอา ลองดูได้นะสัญญาณ ทำให้สัญญาณขาดมาแล้วนะ ทำให้สัญญาณขาดมาแล้วระบบเปลี่ยนนาย อาทิตย์อยู่ไหนอาทิตย์อยู่ไหน
นี่
เดี๋ยวต้องคุยกับพี่อาทิตย์ต่อนะ โอ้โหนี่ขนาดขิงนะยัง900กว่าเลยว่าเผื่อมีพัน <laughs> ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอาไปคนละ5 นาทีนะ แค่หูตาไม่ขาแล้วหนวดยาวๆ ขึ้นไปก็คุยไม่รู้เรื่องนะต้นพูดไม่รู้เรื่องนะครับเพราะเป็นนายเขาขิงกลับแน่นอน ไปไหนอ่ะกระเป๋า เหมือนเมื่อวานนี้ทำไม
โรงเรียน
เมื่อวานนี้เลยเข้าไปไง
เอ้ส่งโลมาเป็นวิทยาแต่ที่เขียนไว้ ไม่มีวิทยา เข้าไปอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย คือวิทยาเขาให้สถานที่เลย
เขาให้ใช่ไหม
ให้
ให้อยู่แล้ว ประตูหลังมาแก ประตูผมเนี่ย ใจเย็นเสียงดัง นอนลูกนอน
ประถมที่อยู่ฝั่งขวาวิทยาเข้าจากถนนใหญ่ประมาณโล
ไหนนอนลูกนอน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  ค้างนี่หว่า แต่สัญญาณไม่ดีนะ แป๊บนะครับแป๊บนะครับ ได้สัญญาณไม่ดีลูก
ไว้ถึงไว้ถึง ไว้ถึงไฟ
สัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่ดี อยู่ ค้างไหมไม่ค้างเนาะ สัญญาณผมไม่ดีโอ้โหพูดจัด ไม่ใช่สัญญาณเปลี่ยนนาย สัญญาณผมนี่ไม่ดี คลื่น 4G ชัดแจ๋วครับผมสัญญาณผมไม่ดีไม่ใช่สัญญาณเปลี่ยนนาย
เดี๋ยวตื่นมาแล้วจะตลกการเลยว่า พี่ไปเหรอ ไปยังไง จะไปทำไม เขาไม่ได้ชวน
โอเค โอ้โหพันคนแล้ว FC ไปหนาวลงไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ บาป เรื่องให้เต็มที่กัน น้องจุดตัวมากครับ ขอบคุณครับโอ้โหเป็นนายนอนไก่ชับ คุณโตประการคุณจะมาขิงอย่างนี้ไม่ได้พูดจาใครเคยทำอะไรครับ พักผ่อนครับพักผ่อน พักผ่อนครับจะมาพูดจาใครเคยไม่ได้นะ
ร้านอาหารบอสนุชชื่ออะไร
ครัวเขานี่
เขาให้รถหกล้อจอดตั้งแต่คืน
อยู่ข้างหลัง
เพราะที่โรงแรมมันเข้าไปใช่ไหม ข้าวนิ่มใช่ไหมหัวข้าวนิ่ม
ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อยเรานิ่งนิ่งปล่อยครับ เดี๋ยว FC จะไป จัดการเองนะครับเราปล่อยเขา ฉาเป็นนาเขาฉามาตั้งนานนะครับเขาฉาเป็นนาคนนี้เป็นแต่ฉาหมาฉาแมว นะครับแมวถึงไม่ไปหาหมาถึงไม่ไปสู่นะ <laughs> คนนี้อิจฉาหมาอิจฉาแมวนะ ดูได้ไปดูได้ครับดูได้อย่าไปดูนานต้องดูนานปวดหัว บ่นทั้งวันทะเลาะกับ AI บ้างละ อย่าขิงลูกค้าใครจะแตะ <laughs> ตามสบายเลยครับแม่แม่ตามสบายเลยผมทำตามใจแม่แม่อยู่แล้ว โอเคนะครับฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะลงไป ไลฟ์คุณบินนะครับช่องอีกช่องหนึ่ง นะครับฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วยทุกคนติดตามด้วย เขาก็ดัง ไอ้บอยเบยเติมน้ำมันถ้ามีตังค์ละเติมไปเลยไม่ต้องรอกู แล้ววิ่งเอาเบิกกู ต้องเติมพร้อมกันเวลาไปเติมทีพร้อมกันกูก็ต้องไปจดมันเยอะมันยาวมันช้า เจอปั๊บลงมาปั๊บลืมนี่ก็เติมเลยผมก็ไปอยู่ เติมไม่ต้องรอ รอ เลย ก็ต้องเบิกกูเหมือนกัน มีทุกมีตังค์อยู่ในนั้นก็เติมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเบิก
เติมค่าเกลือเติม
เติมไม่ได้เลยพอ นี่ก็ต้องมาเบิกกู
ดูครับจุดวัดได้ครับโลละ
น้ำมากินน้ำมา4 โลเลยใช่ไหมเราเนี่ย
เอ๊ะไม้ผมไปไหน อยู่วะ
เราจะพักน้ำได้ไหม
นี่อ่ะ
อยู่ข้างหน้า
นายเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา
เนี่ย
เดี๋ยวมานะครับพี่เนยเดี๋ยวผมมานะครับพี่เนย ผมลงไปไล่โกนหรือลงไปไล่โกน
ตอนนี้เราวิ่งจากจุดพักที่มา1 กมหรือ1 กมนะครับทางตามจุดที่สาม
ยังไง ยังไงยังไง
ใครยัง ไงอะไร อะไรยังไง ยังไง พูดเหมือนไม่ค่อยดีเลย
ดีดีขึ้นเยอะเนี่ย เดินวนอีกแล้ว
จะลงนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สด เดี๋ยว FC เขาโมโหอีก
จะลงเปล่า
หืม
จะลงแล้วจ้ะ
ไม่ลงหรอกพ่อเขาไม่ลง ร้อน ทำอะไร ข้าวยัง
แล้วข้าวต้ม
อืมน้ำต้ม
แล้วก็ผัดขิง
อาหารคนป่วยอ่ะ เช้าก็ข้าวต้ม ยำไข่เค็ม ผัดผักบุ้ง แล้วก็อะไรวะสองอย่างกันไม่ได้
อาทิตย์ไม่ทั้ง ซื้อไก่ย่าง
ไปไหนไม่ได้ไม่มีรถ
ข้างทางก็ไม่มี
ไม่มีเวลาจอด เนี่ยเห็น ร้านลาบก้อยฝั่งโน้นยังไม่มีปัญญากินเลย
นี่ตอนนั้น
เนี่ยเข้าอีสานมายังไม่ได้กินลาบก้อย
เหรอ
อืม
เอาฝน
อืม งามมืดมืดมืด แดดแดดมืดมืดแดดแดดอยู่ ทำอะไรอยู่
นั่งเสร็จแล้ว
โอเค
แบบนี้มันไม่ เสร็จไป
อืม ของไม่ครบ
รอ
ของไม่ครบเหรอ
มาตอนเย็น
โอเคโอเครู้เรื่อง บายบาย
แต่กูป้าตรงนั้นก็ให้พี่บินเขาคุยก่อนเขาตอนนั้นเคยฉีดนะเคยฉีดตลอด นั่งเรื่องอะไรเขาไม่รู้